สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการใช้ตัว Finger Power หรือเราเรียกกันในชื่อว่าอุปกรณ์ช่วยบริหารนิ้วมือของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้ในผู้ที่ มีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อในการกำมือเนาะจะช่วยให้ตัวกล้ามเนื้อกำมือค่ะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวบริเวณนิ้วมือให้ได้เยอะยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แต่ตัวนี้นะคะข้อจำกัดก็คือจะใช้ในผู้ป่วยนะคะที่พอมีแรงอยู่บ้างนะคะ พอมีแรงในการบีบอยู่บ้างเนาะจะใช้ตัวเนี้ยในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับเรานะคะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือเราจะมามีการเปิดตัวบริเวณ ตัวรัดข้อนะคะ เอาไว้แบบนี้เนาะจากนั้นนะคะให้เราสอดนิ้วเข้าไปนะคะ ตามตีนตุ๊กแกนะคะ ทั้งหมด 5 นิ้วนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้แผ่นตีนตุ๊กแกนี้รัดเข้าไปที่บริเวณข้อมือของเรานะคะ ให้รู้สึกมีความกระชับเนาะจากนั้นให้พันด้วยสายรัดอีกทีนะคะ ให้มีความรู้สึก มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ วิธีการบีบนะคะ ก็จะบีบได้2แบบนะคะ บีบครั้งแรกก็คือเป็นการบีบแล้วปล่อย บีบแล้วปล่อยนะคะ อันนี้นะคะจะทำทั้งหมด 30 ครั้งนะคะ 3-4 เซตนะคะ บีบแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะคะทำทั้งหมด 3-4 เซตนะคะทำ30 ครั้งนะคะ ต่อเซตเนาะ วิธีการบีบอันต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นการบีบแบบคงค้างนะคะ ตัวเนี้ยทั้ง2วิธีนะคะ จะเป็นการช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนิ้วมือได้นะคะ ก็คือจะเป็นการบีบค้างเอาไว้ พร้อมกันนะคะ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ค่อยๆปล่อยนะคะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ แล้วแต่นะคะว่าท่านนะคะจะสะดวกในการใช้วิธีไหนนะคะ ในการบริหารกล้ามเนื้อนิ้วมือของท่านนะคะได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนิ้วมือนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหว ใครที่กำลังมีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนิ้วมืออยู่นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ